สวัสดีค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาทุ่มสี่สิบหกนาทีนะคะ หนาวมาก ติดลบสิบสองนะคะ ดูพระจันทร์เต็มดวง ไหนอะ นี่ พระจันทร์เต็มดวงมากนะคะ ดวงใหญ่มาก โอ้ คือ ดีเด้อพกถุงมือมา หนาวมากขนาดใส่ถุงมือ ยัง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 เอาไปอยู่เลยนะคะ ติดลบสิบสองนะคะ ตอนเย็น ถ้าพระอาทิตย์เต็มดวง ถ้าพระเออไม่พระอาทิตย์ ถ้าพระจันทร์เต็มดวง มันจะหนาวมาก ไหนล่ะ พระจันทร์คอยอยู่ไหนล่ะ เอามันติดบ้าน ถ้าพระจันทร์เต็มดวงคือมันจะหนาวมาก ท้องฟ้าปลอด เอ้ยโมเมนต์ท้องฟ้าปลอดโปร่งนะคะ ไม่มีก้อนเมฆเลย ติดลบสิบสองนะคะ ตอนนี้ก็คือว่า หน้านี่คือ ทาครีมเยิ้มกับบ่อยู่แห้ง แห้งมาก แห้งนี่ ทาครีมหนาเยิ้มไปไหน นี่นี่ดู พระอาทิตย์ เอ้ย พระจันทร์ นี่ พระจันทร์เต็มดวง เห็นบ่ ดวงใหญ่มาก หน้าคือทา ทาครีมเยิ้มไปไหนก็แห้งอะ เป็นรอยย่น หน้าแดงล่ะ หน้าแดงเหมือนแก้มลิงเหมือนเด็กน้อยเห็นบ่ เด็กน้อยฝรั่งหน้าจะแดงแห้ง แต่ว่าบ่แตก <laughs> บ้านเฮา บ้านเฮามันจะแตก มันหนาวลม ลมแห้ง แต่อยู่นี่มันจะเป็นแบบ ชื้นนะคะ ชื้น หนาวแบบชื้นๆ บ่แม่นหนาวแบบแห้งๆบ้านเฮา คือหน้าทาครีมเยิ้มปานใดก็บ่อยู่ เพราะว่ามันเย็นแห้ง หน้าแห้ง พอหน้าแห้งปุ๊บ ขนาดเป็นปกติเป็นคนหน้ามัน พอหน้าแห้ง เวลาหน้าร้อนมันจะเป็นฝ้าเร็ว เพราะว่าหน้าเรามันแห้ง แล้วแดดที่นี่นะคะ แรงกว่าประเทศไทยเลยจ้ะเด้อ แรงมาก คืออุณหภูมิบ่ฮอดสี่สิบกว่า ประมาณสามสิบหก แต่ว่าแดดมันแรง เพราะว่า อ่า ผิวหน้ามันแห้งอะ พอเจอแดดมันก็จะเป็นฝ้าเห็นกระเห็นบ่ ที่พวกฝรั่งก็เป็นฝ้าเป็นกระ เป็นกระ บ่แม่นเป็นฝ้าเป็นกระนะคะ คิดเอาเองเด้อ <laughs> ตรรกะของตัวเอง คิดเอาเอง อย่าถือสา อาจจะผิดคาดเดาเอาเองนะคะ ว่ามันน่าจะเกิดมาจากตรงนี้ <laughs> อย่าถือ